สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เป็นตาหักสุขสุขคนครับผมช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับ นะครับโอ้ยพี่น้องครับ นะครับฝืนขับรถ นะครับฝืนขับรถมาหอดบ้านอีหลาเลยนะครับ มาหอด เที่ยงครับพี่น้อง โอ้ย นะครับแดดก็ร้อน นะครับขั้นสิจอดนอนปั๊มกะ ยันบ่ได้มาถ่ายคลิปบ้านอีหลา นะครับยันพ่อแม่ถ่ายคลิปถ่ายเบิ่งคลิปนะครับเพราะว่ามาใกล้บ้านอีหลาแล้วก็สิว่า เอาพอต้นคือบ่มาถ่ายคลิปบ้านอีหลานะครับผมก็เลยบ่จอดนอน ผมก็เลยฝืนเอามาหอด บ้านอีหลาเลยนะครับ นะครับเอา ตลอดปลอดภัยล่ะพี่น้องครับ นะครับมาหอดแล้วนะครับโอ้บักม่วงกระดกดกนะพี่น้องเนาะ นี่ บักม่วงมาดกเลย สังเกตบ้างบ่พี่น้องนะครับอย่างที่อยู่ไกลๆบ้านอีหลานี่ในบริเวณนี้ดกเบิดนะครับ ต้นไม้ก็งาม นะครับ คนบารมีสูงส่ง นะครับปลูกอิหยังก็งามคน มาหอดแล้วครับพี่น้องครับมาหอดมาถึง อย่างปลอดภัยนะครับ ย่านพี่น้องบ่ได้เบิ่งคลิปเนาะ นะครับอาจสิถ่ายจักคลิปสองคลิปก็สิได้ไปพักผ่อนแล้วครับพี่น้องบ่ไหวอีหลี นะครับ สาธุ โอ้ยมายามใดก็สะออนเด้ โอ้ส่งไปรษณีย์เหรอ ส่งเสือบ่ สวัสดีครับสุขุสุคน สวัสดีครับ เสือบ่นี่ แก้ว อ๋อ แก้วเยติก อุ๋งอิง <coughs> ป๊าดพี่น้อง ทรงแก้ว เต็มขั้นรถอาญะพี่น้องครับ อี ถึงกับเต็มคันรถกันเลยทีเดียว บ่ธรรมดาครับ ขายดีขายดี ใครๆก็อยากได้ FC นะครับเพราะว่านี่เป็นของอุ๋งอิงนะครับ มีมูลค่าทั้งหมด พี่น้องเบิ่งรถ พุ่น ผมว่าอยู่ปลูกอิหยังก็งามยังวะ มาพี่น้อง ปลูกอิหยังก็งามเลย สาตรงนี้ถมเต็มหมดเลย นะครับโอ้เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบพี่น้องครับ บ่ได้มาโดนเติบละ นะครับบ่ได้มาโดนแล้ว กำแพง ทางนี้ก็เฮ็ดแล้ว นะครับ โอ้ อาณาจักรอุ๋งอิง สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับ
เห็นแต่คลิปว่าเบิ่งคลิปเจ้าจึงหูจัก เดี๋ยวมันก็คักเห็นใส่หมวกว่าอยากว่าคือแล้วว่าเด็กคัก
เอาลูกรอดิ
ว่า ผมมาแต่เพิ่มม่วงหุ่นมาหาหมอศรีสะเกษก็เลยลวงมาเรียนว่านี่ก็น่าว่าซั่น
เห็นว่า อ๋อครับ
เออดีละ
เออจะมาเห็น แฟนบ่ถ่ายดูท่านน่ะ
น้องจินครับแม่จิน
เออนอกกินน่ะเห็นนี่ล่ะสองคนนี่ถ่ายเฟซลงเฟซอยู่แต่ว่าเห็น
สวัสดีครับ เพิ่งมาหอดครับ เกือบ300โลพุ่นโอ้ย
โอ้ย 300มันเป็น300คักๆเหรอผมมาเฮ้ยเนาะ
250
เออ
โอ้ย ว่าสิจอดนอนก็บ่ไหวก็โอ้ยก็เลยฝืนเอาซะดอกใกล้สิฮอดแล้วซะดอก ย่านพี่น้องเพิ่นท่าเบิ่งคลิปนำ เอา
ยังไงก็บ่คิดเสมอ
เบิ่งกันแล้วนี่ กินไม่กินไม่กินเลยเดี๋ยวเพิ่นก็ว่าเพิ่น
เอา
เอาอาจจะดอก
นะครับ ป๊าดขายดีเนี่ย
เดี๋ยวสิ
กองแก้ว เต็มรถเลยพี่น้องไป
จำเป็นเลยไม่ได้หรอก แต่ว่าเห็นอยู่ที่คลิปแล้วเลย เกยหน่อยก็หน่อยก็ขายกันอ๋อ เดี๋ยวมันบาดเจ็บของจักแต่นี้ก็หน่อย
นี่แก้วนี่พี่น้อง
เออมัน
ราคาเท่าใดเต้ย ใบจักบาท ใบจักบาท
ตัวนี้220ตัวนี้ 170
ว้าว
220อันนี้170อ๋ออันนี้ใบน้อย อันนี้ใบใหญ่นะครับใส่น้ำแข็งใส่น้ำร้อนก็ได้ นะครับ
เกี่ยวเนี่ยเดี๋ยวคนส่งเสื้อหลังอีก
มีรูปอีหลาครับพี่น้อง สุดยอดครับ ขายดีขายดี นะครับ แต่พายางเบิงอาณาจักรอีหลา นะครับ บ่ได้มาในรอบหลายเดือนเลยเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเลย นะครับ ต้นไม้
ย่างอ้อมบ้านได้สองรอบแล้ว
เอาวะ แม่จีนยังอ้อมบ้านได้สองรอบแล้ว
มาหอดตรงยางอ้อมก่อน แต่ว่าแดดร้อนไปจักหน่อย
อู้ ต้นนั้น จิกน้ำคือ เขียวงามเลย
อันนี้ต้นแสง
ชุ่มแสง
กำลังออกแสงเลยตอนนี้เหลืองเลย
ต้นชุ่มแสงออกดอกพร้อมหมดแล้ว นี่ ออกดอกชุ่มแสงนะครับพี่น้อง หอมบ่ ดอกชุ่มแสงนะครับ ออกดอกอย่างหลายเลย ย่างอ้อมบ้านแล้วบ่ แม่จิน ตาก็สิหลับ พ่อตา พ่อต้นก็สิไปแล้วเด้ ตาสิหลับแล้วนี่ โอ้ อีหล่านอนเปิดแอร์ทวนๆ จักเอกเห็นแต่รถ มันนอนอยู่รถแล้วบ่ นอนแล้วมั้ง ว้า ไม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลาดปูนแล้วก็ดูสะอาดสะอ้าน ผู้ใดเนี่ยทางบน สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สำบายดี
ฮอดก็มาฮอด
หลับแล้วตินี่ ได้นอนแล้วบ่นี่
ยังเลยครับ ฝืนขับรถมาให้ฮอด ฝืนขับรถมาให้ฮอดเลย
นอนเลย
นี่ครับ นี่ครับ บ่ทันนอนจักงีบเลยครับ
ได้ไม่กินไม่ใช่ล่ะ
สิหลับแล้ว ไปกินท้ายคลิปอยู่ข้างล่างครับ
หายอดก่อนติ เก็บยอดก่อนบ่
อู้ย พู้นละ เอาบ้านหลังน้อยไว้พุ้น
บรรยากาศดีเลยเด้
บ้านนอกดาวน์ โอ้ย ไปตานอนอยู่หั่นบ่
แม่นครับ เพิ่นจองแล้ว มีครบทุกอย่าง
แอร์ก็มี
แอร์บ่ทันได้ติดครับ มีแต่ห้องน้ำ อาบน้ำ
โอ้ แอร์บ่ทันติด โอ้ ไฟแต่ไปทันฮอดเนาะ
ไฟฮอดแล้ว
ไปฮอดแล้วบ่ โอ้ อุ่นหลักไฟแม่นบ่
แม่นครับ ไฟฮอดแล้ว น้ำมีเบิด บ่มีแต่แอร์อย่างเดียว
แอร์มันติด
แอร์มันติด
อุ้ย บรรยากาศดีเป็นหยังเนี่ย
เห็นน้ำองน้ำอุ่นมีเบิด
สุดยอดเลย บ้านงานจักกิโลเนาะครับอันนี้
บ้านจันทน์เนี่ย
จักกิโล ต้นนี้ เปิ้นสาม นี่ ไปทางไหน นี่ ออกทางนี้บ่
เออ ติดกับอัน บ่ฮอด 5 กิโลหรอมั้ง คิดว่า บ่ โอ้ย บ่ถึง
ประมาณ 3 โลเลย ประมาณนี้แหละเพิ่นว่า
เลยนี่แหละ เลย
เลยบ้านหนองคูไปเนี่ย
ครับ
งานวัดเพิ่นบ่ครับ
บ่แม่นงานอันนี้ งานเจ้าภาพ
โอ้ เจ้าภาพอุทิศ โอ้ ได้ยินว่าเป็นงานอุทิศกุศล
อุทิศบุญ
งานฟรีบ่ได้มื้อแลง
แม่นครับ เป็นอดีตนายกนี่ละ อดีตนายกเพิ่นเฮ็ดซุปี แต่ว่าปีนี้ได้สาวน้อย
ครับ
เพิ่นปีนั้นได้อีหยังได้เมียเพิ่นได้อีหยังนี่ล่ะ งานเพิ่น 4 มื้อ
เย็นดีเว้ย
4 มื้อ
เพราะว่าบรรยากาศนี่ก็สิอยากหลับเด้อบาด
โอ้ย ลมมานี่ครับ
แวะมาถ่ายจักคลิป ต้องคลิปก็สิไปพักผ่อนแล้วครับ พี่น้องครับ อ้าว พี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนเด้อที่รอเบิ่งคลิปนะครับ ช่องพ่อต้นนะครับผม นะครับ พ่อต้นก็ฝืนให้มาฮอดบ้านอีหล่า เพื่อจะมาถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่งนี่ล่ะนะครับ ได้มาฮอดแล้วก็สินะครับ จั่งใดก็อยากมาถ่าย อยากมาหา อยากมาเห็นนะครับ บ้านอีหล่า บ่ได้มาโดนแล้ว หลายเดือนแล้วนะครับ มาเบิ่งความ
ขึ้นบ้านใหม่
นะครับ มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเลยพี่น้องครับ โอ้ สาเพิ่นก็ถมเฮ็ดกำแพงแล้วทางนี้นะครับ บักม่วงกะดก อิหยังกะดก เอ้ย สะออนนะครับ นะ ม่วงดกแฮงครับพี่น้อง นี่ตัวใหญ่แล้วพุ่น อ้วนบักคักเลย เล็ก โด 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 คิดฮอดเด้ โด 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 นี่ เอา
คือกันกับซองเห็นบ่ เขายังสั่งราคารวม
ไปแล้วครับ รถส่งของไปแล้ว อ่ะ ขอบคุณการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจครับ ปู้ เสื้อเนี่ย เสื้ออะไร ขอบคุณทุกการรับชมกันแล้วกันครับพี่น้อง ถ่ายคลิปสองคลิปก็สิไปนอนพักผ่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ